สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน
ข้อย
มื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวข้าวเนาะ
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ได้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวก่ำได้พี่น้องเอ้ยเด้ ข้าวก่ำราคาแพง <laughs>
เกี่ยวข้าวมันสิยากหยังพี่น้องเนาะก็แต่ว่าสิยากหยังเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ยามเก็บเกี่ยว หึ คันยามเก็บเกี่ยวก็ได้เกี่ยว ยามปลูกก็ได้ปลูก
อืม
กัน
การเกี่ยวข้าวพี่น้อง
การปลูกฝัง
มันบ่ได้ยากนะที่คิด <laughs> วิถีชีวิตคนบนดอยท่านผู้ชม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำปลูกข้าวปลูกน้ำ ก็ถือว่า
บ่แม่นเกี่ยวเทื่อห่วงนะเฮ้ยนี่ตอนนี้ได้หมดต้นหมดต้นเลยจ้ะ มันถึงไว้แล้วจะไปเฮ็ดเทื่อห่วงมันสองปีแล้วบ่
แม่นบ่
วิธีการเกี่ยวข้าวมันบ่แม่นง่ายๆนะคันเราเฮ็ดบ่เป็นก็บ่
เกี่ยวกับเบิ่งไม้นำเด้อบางเทื่อจะเอาไม้หลุดบ่เลย
อืมโอ้ยระวัง
เจ้าหั้นแหล้วระวัง มันคือรีบไปวะรีบกูบ่เกี่ยวเนาะ
เกี่ยวโลดไปตีนี่ก็ตัวละรีบก็เอาออก
แม่นบ่
พอแพนจักหน่อยละ ไปซักตากซะ
เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวซอยแหน่มาเกี่ยวซอยแหน่ มาเกี่ยวซอยแหน่มาเกี่ยวซอยแหน่ เกี่ยวหยังเกี่ยวข้าว
บ่ต้องช่วยบ่ต้องช่วยเกี่ยวไผเกี่ยวมัน <laughs> ไผก็มีไร่มีนา
เออเกี่ยวซอยกันบ่จะแล้วเนาะเกี่ยวไผเกี่ยวมันบ่ได้ได้ ครั้งแรกในชีวิตที่เกี่ยวข้าวเลยครับผู้ชม เออบ่เคยเกี่ยวจักเทื่อเกิดมา <laughs> เนี่ยมาเกี่ยวข้าว
บ่เคยเกี่ยวเป็นเอาเลอได้เกี่ยวแล้ว
มันก็เป็นจั่งซี้ก็คือเกี่ยวหญ้าแหละ เคยได้เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควาย เลี้ยงควายเลี้ยงงัวเด้สมัยก่อนเนาะ สมัยซาวปีหลัง แต่ข้าวยังน้อยๆปลาหำ ตัวเนาะ ปลาหำไล่งัวท่านผู้ชมในสมัยเนาะ จื่อเลย น้อยแล้วเนาะ
งัวสิบ่แล่นหนีย้านหำ
มันเด็กน้อยเด้ไปตามประสาเด็กน้อยเนาะ ส่ำนี้ก็มัดเนาะแม่นบ่
อืม ต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดจะพอดีมา
ให้เราคืนมา นี่ได้มันหนึ่งนะ
หื
<laughs>
โอ้ขี้ลายแท้
ฮะ อ่า เฮ็ดมาหนึ่งก็ขี้ลายซะเมื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> หมดเลย
กุมกินได้เอ็ดซา บ่ทันหมู่ จะเกี่ยวหัวเข่าตัวเองเด้อ แม่จิน่ะตีมันอยู่ไอ้ด้วย ตันจ้าเกี่ยวเลยบ่ เฮ้ยซียาวนี่กำลังบินอยู่ มันกุยเนาะกุยต้นกันตัดมันบ่ช่วยหักมันเลยบ่
จะเพิ่นออกภาษาหยังพี่น้องบ่เข้าใจพี่น้องเด้อ
บอกแม่เฒ่าไปอยู่บ่อนโฮมพุ่นเอ็ดน้ำพ่อเฒ่าพุ่นนั่นล่ะเป็นวิน
ฟัง อ่า
มีลูกเขยคนเก่งมาช่วยแล้วเด้
บ่ทันเก่งเทื่อ <laughs>
Là từ hình chắc phải tối hơn.
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเกี่ยวอะไรก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ดูเก็บเกี่ยวท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ นี่ เก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำท่านผู้ชม เอากินอย่างเงี้ยครับผู้ชมเอ้ย
ตุกุยแล้วเนาะเกี่ยวจิ ตุกุยแล้วเนาะเกี่ยวจิ
ที่ชีวิตเลยได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำท่านผู้ชมเลย เพื่อ บ่มีข้าวก็อยู่บ่ได้นะเนาะชีวิตเราก็ได้ ต้องมีข้าวมีน้ำเนาะ อยู่ได้ ทุกคนมากินข้าวเด้ อาหารของคนมากินข้าว อาหารของคนกินข้าวพี่น้อง
มัดนั่นแน่ มัดให้เอาแน่ อย่าเลือกเด้อเกี่ยวแล้วเกี่ยวหมดต้นเลยเนาะ
ในวิธีการมันเขาเนาะ อืม ชีวิตเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เลือกสิไปนำสิยันแต่ มีแต่ไปหัวให้ฟังเพ้อ
Chia thôi.
ฮะ
Chia.
เออ
Còn mà viên đâm là thứ hai này.
เงาหนูเน่ แม่ออกปุ้ยบ่ได้ไปเป็นเอ้ยเลี้ยงนะบ่
Ờ, nó đam lanh luôn.
เออส่งให้ดำลายน่ะ <coughs> จังนั้นบ่ได้ไปไปแล้วอันจัวบ้านมักเจ็บท้องมักให้โพด อยู่ก่อนแล้วยังอยากเกี่ยวข้าวเด้ มื้อนี้ก็ว่าไปเกี่ยวข้าวอันช่วยแม่เฒ่า กับแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปแม่ออกสิก็ไปก่อนแล้ว ลงนี่ก็ไปโอ้แม่ออกสิไปสิ ไปหัวหั่นบ่
Mà này về chuyện sụt việc thơ là này chuyệnนี้พาไปเนี่ย
เออ ไปแล้วยันแต่มีบ่ละห่มห่มแล้วมันนั่งหัวอยู่หั่นแหล้วมีแต่หัวให้ฟังล่ะคือ จังได๋จังว่า หัวหลายก็บ่ได้บ่แล้ว <laughs> มีแต่ไปหัวหั่นแหละ
Người cũng phải bắt luôn từ thơ mà cứ mà mình có đấy cứ ngồi tôi kể từ bưng này để nó mà mình là cái chảy cái thịt thọc ra nhau
อืม
จะไปเป็นไรเนาะโอ้จะได้เห็นตัว ไปแยว
Là cái chu đặc yên là bắt là tiền cái này này hắn lấy là mình là ba hắn lấy hắn phải cái ai cái bản phlọ có nhớ chứ bên này bản phlọ à nó hơi mỏng chỗ này hắn nhau chứ ai mà hắn ngân hành nó đi sọc phẩy con luôn hắn lấy nhau nhau chứ phải chỗ bản phlọ rồiเลยông bản phlọเลยlà về luôn nó này eo <coughs> bác sĩ sở rồi giống luôn
แอมไม่โทรถูกเลย
เออก็ กังโต๊ะเกโต๊ะที่ไก่ไม่โทรแล้วกี่เจียนเนอะ
ไก่ไม่โทรแล้วมันเจงงัดหนอนนั่นมันไฟ ไล่ใช่ไหมกันคืนนี้ไม่ถามมามันใหญ่กี่ก็กันในกาโผไปจี้จักล้อหลงนี่แหละในจุดสอบนี่เห่าทั้งแค่ยับต่อยจะมาฟาดเลย
อืม
ทุกว่าละเกลือได้สุดเลยหัวผ่าได้
อืม
จังเราน้องหลงจี้มาหลงในกาโผจี้โผในได้ในวิเราต้องพอกเห่เฮ้ยละ
หันก็พลอกก้อนแป้วหันก็พลอกปวง
จังเรา
งั้น
ลาชาละเราในนี่เราจะซ้อ
ถือว่าเขาเว้ามาบ่เข้าใจเหมือนตึบเลยนะครับท่านผู้ชม
แหล่แล้วมันเราห้างแล้วมันไม่โทรอากีถึงแหล่แล้วมันเกยงอดกีไก่ไม่โทรแล้วมันเกยเกยเกย
อืม
ไก่ไม่โทรละเยาหัน
อืมไป เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจักเงาเงาเผยเผยเผยดูเหรอเธอเราเวนก็เลยนั่นเผยได้นั่นแหละต้องโหเวนเลยอือต้องโหเวนเธอเขาเราเลยรักเขา ก็ไทยมามันใหญ่ที่เขาเลยไปเขาก็เชื่อที่ค่ะในตรงนี้มันมันจะสอบเออ เออคือว่าเราไม่เยอะเราผ่านไม่เสีย
<laughs> ขัดอันเนี่ยเนาะหลง
เออ บ้านเราเนี่ยก็ใครบ้านเราเนี่ยใครใคร อืม เลยเห็นเลยอ่ะ
อืม แล้วเงาเงาโลผัดไอ้เนาะอดกอยเตา ปะโน
อ๋อแต่ไม่โตนี่มันเป็นแต่ไม่โต มันไม่โตเรียนโตโตโตที่เที่ยวงานไม่โตไปเป็นส่ง มันมันเป็น มันเป็นละนอนเลยสินักแล้วบ่ไม่เงาแล้ว
อืม
ถ้าเราลงแล้วก็มันเป็นนักมันหน่อยได้คือมันจะ ในเกลือตรงกันรักเขาเนาะ โอ้โหน่าสุดเลย
เยอะหันไก่ไม่โทรหลับไปนี่หันหน่อย มาเอาไอ้นอนละไตหันช่วยฮักเตา มันก็มาเอาไอ้
เออ ก็มาเอา
มาเอาไอ้นอนไตเกี่ยวลาวละไตตีช่วยฮักเตา
ไปเจอป้าที่ตรงตรงเปียมาที่ตรงสัตว์เบา
แล้วไก่สง่าละดันดันนะนะสังแอมฮะ
อืมก็นั่นละอุ้ยเห็น น่ะแต่ยาวแล้วมันจะอยู่ไม่น่าหรอฮะ
อืม
จะบอกแต่มันก็แจ๊ อืมคือมันแบบ
นึกหลักเศร้าหลงนะแท้มันให้ใบไปอ้อยๆหันเอียนเอียน
แดดเป็นแดดเถอะ แดดเป็นแดดท่านผู้ชม
ขึ้นไวเขา Nghe tao bài có miệng cả.
เฮ้ยหยกอยากเรา เขาไปถ่ายรูปเนี่ยเฮ้ย ไอ้ละเราเรียนสวยงามได้เลย เจ็บถึงถ่าในถ่าหาย
Mà đây ba đi.
เออแง่ขาวดูไอ้แต่เกี่ยวเหล่าลนละด้ามเหี่ยวเหี่ยว
Đen thì là mây còn một lần thì có gì.
Cái này nó bẽ cái đạc đấy hả?
Nó các fan thì thường có thể như ban là bốn mình các tổ những người mà phải thành những người còn đón còn giang mình nhá. Chấm chấm thôi Nhật Bản nó có ai.
Ừ.
Cái này cái nó là bán có ai mất thủ pháp cái chuyện nào mà đi cái thì nó có ai à bà nó cái làตอนนี้มัน ยาก
บรรยากาศยามนั้นท่านผู้ชมเอ้ยเกี่ยวข้าวเป็น
Linh này dù thành ạ. Lòng chắc khơ. Lợ.
เราบุดเราบุดมาเราแผ่มันมันมาที่ไหนเลย
Gì á?
อือเราแผ่ เราแผ่
Một thè nó lựa nó lẩu mà chừng nó nhầu trong mình chắc nó có ban
Hành nhông pan hành tởm xăm tởm bồi oi.
เรามองมาบ่อยแล้วตรงนี้ป้าโน ตรงบ้านป้าเจียนไม่เติมมันเราว่าเรามันขักจะแท้ เราเรามาเขาเลยเราบูด ที่เก่งมันไอเก่งมันจะเลยละหุย เออขั้นจีขั้นลายป้าหน่อยตัดตอดขอ เติมแล้วว่าเรามันตั้งมันใช้ตั้งสัก โอ้
ไม่สามารถ
โอ้ยามันคุย
ถ้าบ้านเราไอ้ผมไม่คุณเรื่องนี้
ให้มาเป็นจั่งซี้อากาศแดดพี่น้อง เอ้ย
อืม
Không tất không tất thì còn rồi thôi nó không tất nó rồi.
เออน้องตะปนเป้าเหล่าแพ ปนเป้าเหล่าเป้า ถกก็คนได้อันเหรอ บ่เม
Hả?
ถกก็คนได้อันเหรอ
Thiên thiên đồ
ก็ได้อัน
nó mà rồi chưa hẳn với thầy nó phải nó phải nói kiểu mai nữa cái mình đang mình nghe vậy. Già là thầu thầu như này à.
Thì đang từ thay đổi đấy bằng cái gì giải có thay này lên cái ba ngàn nó thả ô từ nhang rồi từ con giang rồi nó mù đông có mảng cũng nhiều lông chăn là nó cái cái xả rồi nó từ lên nó đến nó thắng ba ngàn.
เกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวก็บ่หลายปานใดเนาะ บ่เป็นห่วงปานใดข้าวไร่ท่านผู้ชม อืม
Hôm nay là hàng xong rồi có
ไมค์ยังอยู่บ่ไมค์ยังยังอยู่บ่
เออ ออกซะ บ่
ai mà tùy của thả
แต่ก็ว่าไปนำตัว
ai
มันก็คักก็ว่าไปนำตัว
không nó có giấy tờ
จะสิว่าหยังบรรยายเขาหยังเขาฟังก็ว่าไปติ
บ่อยากสิฮู้ภรรยาเกี่ยวข้าวเมื่อยแล้ว
Thả có thằng thay rồi
เรานะเขาได้ยินในเขาในกล่องอยู่หรอก
thả có nàng
เกี่ยวข้าวเมื่อยแฮ่งบ่อยากเว้า
nó đang thành công thành công.
เอาลงซองจะได้เนี่ยเว้าดีเด้
Non là non là
หึ
เอาลงซองจะได้เนี่ย อ่า
ไปเท่าออมนั้นหลำเลย
โอ้พี่น้อง เกือบได้เคี่ยวหมากพี่น้อง
cái này đại các bạn nó lại được rồi.
พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่ ไผแล้วเพิ่นก็เกี่ยวข้าวซอยแหน่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเออ
Mày ờ
เฮ้ย ทั้งเมื่อยทั้งมวนพี่น้อง ก็เกี่ยวข้าวไปเสียแล้วครับอะไรในชีวิตท่านผู้ชม
อ๋อมันก็ได้เราได้มาหล่มๆแล้วแน่มันไม่เราตั้งๆที่เราเล่า
มีคำบรรยายบ่ท่านผู้ชม
บ่มีเพราะว่า บ่อยากจะภรรยา เหนื่อยแล้วอยากเศร้า
โอ้ยบ่เว้าได้บ่เว้ากับบาสี
เมื่อยแล้ว อยากนั่งแล้ว
เกี่ยวระหว่างเกี่ยวมือตะคองครับผู้ชม
ถุงมือเอามาคือบ่ใส่ ยอมมาที่ อืม อืม
อู้แสบมือ
ไปใส่ถุงมือแม่
แสบมือท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราเบิ่งครับย่างเบื้องหนึ่งเนาะ ย่างเบื้องหนึ่ง ย่างมันก็สิแล้วเนาะ ย่างอีกเบื้องหนึ่ง บู
ตอนนี้คลองบ่เนาะเลยไหลลงในหล่ม หล่มแต่
สั่งทอง
ได้คลองโลเทสิไหลลงในหล่มฮ้อน
เอาคนไปไว้นั่นบ่
จังหน่อยจงคนมาตี
ตัวนี้สองคนเจ้าเขาเนาะ
เราจักสินกก็แหกนกนี่สับ ขาดอุ้มขาดอุ้ม ขาดอุ้มขาดอุ้ม
คนเขาครับผู้ชม
คนอันก็จะส่งส่งหอกาส่งบอก
คุณป้าจะไม่จะไปเรื่องจ้ะ บางตอนเที่ยงหลังถึงก็
อืมบรรยากาศครับ
คือนั่นแหละนั่งชมกุยเหรอ เจ๋ เอาไม่เวียงเรื่องงก
คนเขาคนเขา เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา
เอาไม่เวียงแอวงกแท้ๆ
ท่านผู้ชมไปเกี่ยวเขาเนาะ เกี่ยวเขาเกี่ยวเอาท่านผู้ชม